ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายภูวนนท์เอี่ยมจันทร์ ในนามผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 2 พิษณุโลก ขอร่วมถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวโรกาสพระชนมพรรษาครบรอบ 83 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ปกเกล้าปกกระหม่อมอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ทรงมีต่อปวงพระสงฆ์นิกร ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ ทรงตรากตรำพระวรกายเพื่ออำนวยประโยชน์ แก่อาณาประชาราษฎร์ โดยพระราชทานความช่วยเหลือ แก่พระสงฆ์นิกรผู้ยากไร้ ให้สามารถพึ่งตนเองในด้านต่างๆ ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ตลอดจนทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ เคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตาอย่างหาที่สุดมิได้ เป็นที่ประจักษ์ประทับใจแก่ปวงประสงค์นิกรทั้งหลาย และก่อให้เกิดความสงบร่มเย็น ตลอดทั้งความเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศชาติและประชาชนชาวไทยตลอดมา ในวโรกาสอันเป็นมิ่งมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2558 นี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งสากล ได้โปรดอภิบาลประทานพรชัยมงคล ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงมีพระรานามัยสมบูรณ์ เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย มีพระราชประสงค์จำนงหมายสิ่งใด ขอจงสำริดดังพระราชหฤทัยปรารถนา ทรงสถิตเป็นพระแม่มิ่งขวัญของปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายตราบชั่วนิรันดร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ